สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะ เราอยู่ที่หมู่บ้านกลางเมือง The Edition สุขสวัสดิ์พระรามสามค่ะ บ้านหลังนี้เป็นบ้านแฝดนะคะ สามชั้น บ้านที่นี่ค่อนข้างใหม่มาก แล้วก็โครงการจะค่อนข้างเงียบสงบ มีแค่ ยี่สิบแปด หลังเอง ลองเข้าไปดูข้างในกันก่อน จะเห็นว่าพื้นที่ตรงจอดรถนี่กว้างขวางมาก ได้ถึง สาม คันนะคะ ที่อยู่ใต้หลังคานี้ ด้านข้างนี้เราจะทำเป็นสวนเล็กๆ เลี้ยงปลาคาร์ฟได้หรือทำเป็นน้ำตกได้นะคะ ตรงบริเวณนี้ ส่วนข้างซ้ายของบ้านนี้จะมีพื้นที่ค่อนข้างกว้าง ถ้าเราจะเอารถเข้ามาตรงนี้ก็ได้ หรือถ้าเราไม่ไม่จอดรถเราก็จะเดินมาถึงสวน ช่วงบริเวณนี้จะโชคดีอย่างหนึ่งคือจะมีลมโฟลว์ ตลอดเลย เพราะฉะนั้นถ้าเรานั่ง นั่งชมสวนตรงนี้จะสบายมากเลยค่ะ บ้านหลังนี้เนี่ยคนซื้อจะได้ happy มากเลยค่ะ เพราะว่าเขาจะลงเสาเข็มต่อเติมส่วนนี้ออกมากว้างเกือบสองเมตรนะคะ เนี่ยทำให้เราได้พื้นที่ใช้สอยมากขึ้น ที่สำคัญเลยนะคะ นี่เห็นไหมคะ โอ้โห ครัว built-in อย่างดี เนี่ยค่ะ เครื่องดูดอากาศ เครื่องดูดควันยังใหม่มากเลยนะคะ มีเตาอบพร้อม ถ้าเป็นหลังอื่นจะไม่มีนะคะเฟอร์นิเจอร์ built-in แบบนี้ อันนี้ทำให้พิเศษเลยค่ะ จุดเด่นอีกอย่างหนึ่งนะคะ คือระบบกรองน้ำหลังอื่นจะมีแต่เฉพาะแท้งน้ำแต่ไม่มีการกรองน้ำแบบนี้นะคะ อันนี้จะให้ฟรีไปหมดเลย ถ้าคุณได้บ้านหลังชุดครัวที่นี่นะคะ ไม่ธรรมดาค่ะ ของแฟนเก้เลยนะ ดู ของดีมีสกุล เฉพาะชุดนี้นะ เราหมดไปประมาณเกือบสี่แสนแล้วนะคะ จุดสำคัญอีกจุดหนึ่งนะคะ คือบริเวณรอบบ้านเนี่ย เราต่อเสาเข็มแล้วก็ต่อเติมไปอีกสี่แสนบาท อันนี้ยังไม่รวมครัวนะที่เมื่อกี้บอกไปสี่แสนแต่เข้าไปดูในบ้านดีกว่าค่ะ มากกว่านั้นอีก ด่านแรกที่เจอเห็นไหมคะ ประตูนี้เป็นประตูอัตโนมัตินะคะ ใช้กดรหัสเอา ถ้าเป็นหลังอื่นไม่มีค่ะ เฉพาะอันนี้ก็สองหมื่นแล้วนะคะ เข้ามาดูค่ะ ในส่วนของมุมห้องนั่งเล่น แล้วก็ที่รับประทานอาหาร ทำไมถึงต้องสองล้าน นี่แอร์เป็นแบบคาสเซ็ตค่ะ ปกติเนี่ยถ้าเป็นบ้านทั่วๆไปเราก็จะใช้แบบ wall type ธรรมดาถูกไหมคะ แต่นี่เฉพาะแอร์ตัวนี้ก็ของมิซูห้าหมื่นห้าหมื่นเฟอร์นิเจอร์เก้าอี้นะคะประตูมานะคะ เห็นไหมคะ ส่วนนี้เนี่ยเราก็ทำเพิ่มนะคะ เนี่ย เป็น decorate ที่บ้านหลังอื่นไม่มี แล้วเดินต่อมาเราก็จะมีห้อง ห้องนี้เราจะทำเป็นห้องนอนเล็กก็ได้ หรือจะทำเป็นห้องทำงานย่อมๆก็ได้นะคะ มีแอร์ให้เรียบร้อย กว้างประมาณสามคูณสามได้ค่ะ แล้วก็จะมีห้องน้ำชั้นล่างนะคะ ซึ่งตกแต่งแล้วก็ decorate ไว้เรียบร้อยแล้ว อันนี้เป็นภาพรวมของชั้นล่างนะคะ เดี๋ยวเราไปดูชั้นสองต่อ เรากำลังจะขึ้นชั้นสอง จุดเด่นที่เจ้าของบ้านเนี่ยอยากนำเสนอก็คือ รูปสวยๆนะคะ เขาแต่งมาทุกอย่างเนี่ยเพื่ออยู่อาศัยเอง ไม่ได้ตั้งใจจะขาย แต่มีเหตุผลในการที่จะต้องย้ายที่ทำงานนะคะ ก็เลยเป็นเหตุผลเสียดายบ้านหลังนี้มากเลยค่ะมาชั้นสองเราจะเจอห้องแรกก็คือ ห้อง Master Bedroom นะคะ เข้าไปดูด้วยกัน โอ้ สวยและใหม่มาก ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ห้อง Master Bedroom ของบ้านหลังนี้ซึ่งอยู่ชั้นสองนะคะ ห้องบริเวณนี้จะค่อนข้างกว้าง จุดเด่นอีกอย่างหนึ่งก็คือ เราจะมี walk-in closet ข้างในนะคะ ห้องข้างนอกมีแอร์ตัวหนึ่ง แต่งตัวก็มีแอร์อีกตัวหนึ่งแยกกันค่ะ นี่ ตู้ทั้งหมดเนี่ยเราทำ built-in นะคะ สวยงามมากค่ะ เป็นกระจกใสมองเห็นเสื้อผ้า อันนี้ให้นะคะ เก็บกระเป๋าเข้ามาแล้วก็อยู่ได้เลยนะคะ มีมุมของห้องแต่งตัวนะคะ แล้วก็มุมห้องนั่งเล่นเล็กๆสำหรับดูทีวี ห้องนี้เราไม่ต้องกังวลเรื่องการเปลืองไฟเลยนะคะ เพราะว่าเราจะมีประตูแยกสัดส่วนกันนะคะ ระหว่าง อ่า เราจะอยู่แต่งตัวห้องเย็นๆ หรือเราจะไปอีกห้องหนึ่งก็คือห้องนอน ห้องนี้ใช้เสร็จแล้วก็ปิดแยกได้เลย นะคะ แล้วก็ต่อเนื่องมาจนถึงห้องน้ำส่วนตัวนะคะ จุดเด่นก็คือนี่นะคะ มีอ่างอาบน้ำให้ ทุกอย่างใหม่เอี่ยมสวย แล้วที่สำคัญเลยนะคะ ที่นี่เราจะมีเครื่องทำน้ำร้อนน้ำเย็นแยกกันเขาละเอียดมากเลยค่ะเขาเอาไอ้ที่เครื่องทำเนี่ยฝังไว้อยู่ใต้ฝ้า นะคะ ไม่ให้เกะกะสายตา ส่วนโซนเปียกเนี่ยก็จะมีการทำกระจกเอาไว้ให้บริเวณหน้า Master Bedroom นะคะ เราจะมี area อีกโซนหนึ่งให้ อันนี้เนี่ยถ้าเราจะคิดออกอาจจะเอามาทำเป็นมุมทำงานเล็กๆที่หนึ่งนะคะ เป็นมุมส่วนตัว หรือเด็กๆอาจจะทำเป็นมุมนั่งเล่นของเด็กๆนะคะ ของเล่นวางได้ หรืออาจจะเป็นเคาน์เตอร์บาร์เล็กๆ หิวออกจากห้องนอนมาแล้วก็มาชงโอวัลตินอะไรทานตรงนี้ไม่ต้องลงข้างล่าง ถือว่าเขาเป็น area พิเศษที่เพิ่มให้ค่ะ นะคะเราไปชั้นสามกันค่ะ จุดเด่นของชั้นสามเนี่ยอยากนำเสนอเลยก็คือ chandelier อันนี้เจ้าของบ้านใส่ใจรายละเอียดมากเลยนะคะ จริงๆแล้ว chandelier แบบนี้จะมีแค่สี่ดวง แต่ให้ถูกหลักฮวงจุ้ยเราก็เลยอยากทำให้เป็นแปดดวง ซึ่งก็ทำได้สวยงามค่ะ ไล่ระดับลงมาเลยนะคะ ขึ้นมาชั้นสามถึงชั้นสามปุ๊บตรงระเบียงพักเนี่ยเราจะสามารถมีมุมนะคะสำหรับไหว้พระมุมเล็กๆมุมหนึ่ง แล้วก็จะแบ่งสัดส่วนของห้องนอนเป็นสองห้องด้านขวากับด้านซ้ายนะคะ เรามาดูด้านซ้ายก่อนค่ะ ด้านซ้ายนี่ก็จะเป็นห้องนอนถ้าเป็นห้องนอนลูกก็ได้ ห้องนอนของแขกที่มาพักก็ได้นะคะ ซึ่งค่อนข้างใหญ่พอสมควรเลย มีตู้เสื้อผ้าเป็นแบบ walk in เล็กๆนะคะเนี่ยเก๋มากเลย โอ้ นี่นะคะ เห็นไหมเป็นตู้เสื้อผ้าแบบ walk in นะคะ แบบขนาดเล็ก มีกระจกแต่งตัวพร้อมอยู่ด้านใน เวลาปิดเนี่ยก็จะทำให้ดูเรียบร้อยไม่รกสายตานะคะ มุมโต๊ะทำงาน ในกรณีของเฟอร์นิเจอร์ built-in เนี่ยเราจะให้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นท่านสามารถหิ้วกระเป๋ามาได้เลย และที่สำคัญก็คือว่าห้องนอนแต่ละห้องเนี่ยจะมีห้องน้ำในตัว นะคะ ซึ่งห้องน้ำเนี่ยเจ้าของบ้านจะเดิมเนี่ยจะไม่มีกระจกกั้นโซนเปียกนะคะ เจ้าของบ้านก็ทำให้เพื่อรองรับว่าเออเราจะได้ไม่ต้องไปแก้ไขอะไรอีกแล้ว แยกโซนเปียกกับโซนแห้งเรียบร้อยเลยค่ะสไลด์นะคะก็ผ่านบริเวณโถงพักนะคะแล้วมาห้องนอนด้านขวา ซึ่ง pattern จะเหมือนกันเลยค่ะ แค่แบ่งซ้ายขวา มีส่วนของ part ห้องนอน มุมทำงาน แล้วก็ walk-in closet ไม่ลืม ตู้ตู้เสื้อผ้าแบบเนี้ยทำเรียบร้อยมากนะคะ แล้วก็ราคาแพงอยู่ เจ้าของบ้านบอกว่าตกแต่งไปภาพรวมภายในเนี่ยหมดไปสองล้านบาท โอ้โห ใครได้ไปนี่โชคดีสุดๆเลยค่ะ นี่นะคะ อันนี้ก็ห้องน้ำในตัว